โอ้โหเกือบไม่ทันครับผมนี่เพื่อนๆลองดูคันนี้บอกแล้วเกือบไม่ทันเลยนะคันนี้ออกมามีคนจองเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นรีบนิดนึงคันนี้ก็จะเป็นกระบะออโต้ปี 2021 ครับซึ่งราคาสมเหตุสมผลนะมาดูดีกว่าตัวนี้เป็นตัว REVO 2.4 ครับเครื่องยนต์นะแล้วก็เป็นตัว Z Edition นะครับมาดูเรื่องของไฟเห็นไหมคือตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะมีไฟที่แบบเป็นเงี่ยงตรงนี้ออกมาตัวนี้เห็นไหมแล้วก็ด้านในมันจะเป็นหลอดไส้นะครับหลอดไส้ข้อดีก็คือถูกมาก นะในนั้นถูกแล้วดูครับกระจังหน้าเห็นไหมนี่ครับ คือมันจะมีความแบบ ใหม่อยู่อะนะไม่มีแตกไม่มีหักนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าคันนี้ไม่มีชนมานะครับแต่ว่ามีประวัติการทำสีนะผมแจ้งตามตรงนะครับมีประวัติการทำสีทางร้านก็คือทำสีว่ามันสวยงามนะครับเพราะว่ารถทุกคันที่ร้านนะครับต้องมีใบ cer นะเรื่องของโครงสร้างนะครับเพื่อนๆมาดูต่อมาล้อนะครับตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กโตต้านะครับนี่เห็นไหมสเปคยางอยู่ที่ 21565 นะครับตัวนี้ขอบ 16 นะครับน่าจะเป็นสเปค standard แหละนะจากโรงงานนะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเพิ่มขนาดหน่อยมันอาจจะดีนะครับตัวนี้ยางปี 2023 นะแล้วก็มาดูพวกต่างๆเห็นไหมโช้คเชิร์กอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมหมดนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือเราเก็บพวกความสะอาดหรือว่าพ่นกันสนิมนะครับอันนี้ก็จะดูแลให้หมดนะครับเพราะว่ามันจะได้ใช้งานได้อีกยาวๆอะนะครับอ่ะมาดูงี้ กระจกถึงจะเป็นแบบสีดำด้านนะครับแต่ไฟเลี้ยวในโคม เห็นไหมคือมันจะมีแบบเขาเรียกว่า standard โรงงานอะเนี่ยครับที่เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้แล้วตัวนี้ผมสามารถเปิด cab ได้นะ เปิดให้ดู เนี่ยเปิด cab ได้ด้านในทำความสะอาดหมดเลยเป็นกระบะออโต้นะต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับก็มันจะหายากๆหน่อย นะแต่ว่าเพื่อนๆก็จะบอกกันมาว่าโอ้โหเต็มตลาดเต็มตลาดแต่สภาพนี้พูดตรงๆนะครับหายากพอสมควร นะก็เป็นผู้ครองรายเดียวนะครับประมาณนั้นสีสวยมากเลยอะ ชอบนะครับสีสวยเลยนะไม่มีเยิ้ม นะครับแล้วก็ดูไฟหลังนะโคมแท้นะตัวนี้ นะครับก็จะเป็นหลอดไส้ นะก็จะเป็นหลอดแบบหลอดไส้อะประมาณนั้นนะครับหรือเขาเรียกว่าหลอดฮาโลเจนอะไรประมาณนี้แล้วก็ไฟเบรกที่3แล้วก็ที่เปิดเห็นไหมสังเกตไหมที่เปิดมันจะเป็นแบบตัว standard นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ชอบตัว standard ก็ซื้อโครเมียมมาแปะครอบไปจบนะครับอ่ะโลโก้อะไรพวกนี้นะครับก็คือยังสวยงามอยู่นะครับบางทีบางคันอย่างเงี้ยทำสีมาโลโก้เบี้ยวก็มีแต่ว่ามันต้องไม่เกิดขึ้นกับทางร้านนะครับแล้วก็พวกนี้เห็นไหมครับแม็กไลเนอร์ตัวนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะครับน่าจะมีการผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆดูก็น่าจะรู้แหละถ้าผมบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานเลยเป็นไปไม่ได้นะครับรถซื้อไว้ใช้งานไม่ใช่ซื้อไว้จอดนิ่งๆนะครับเรื่องของโครงสร้างเนี่ยโอเคเลยนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันหน่อย นะครับดูด้านล่างกันหน่อย เสียงไงดังอ่ะหัวเข่าแตกแล้วมั้งโอเคมาดูด้านล่างกันครับตัวนี้เรามีเก็บความสะอาดหมดเลยนะแล้วก็เคลียร์พวกคราบอะไรต่างๆออกหมดนะครับแล้วก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมมันจะดูค่อนข้างสะอาดตาเลยแล้วก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมรู้สึกว่า ดูสวยนะครับเรื่องของโครงสร้างแต่ว่าไปดูด้านในไปเราเข้ามาด้านในกันแล้วนะครับตัวนี้เป็นกระบะออโต้นะครับข้อดีของตัว REVO เนี่ยคือนวัตกรรมมันล้ำนะครับ ตัวนี้สตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูแต่ละอย่าง เนาะอันดับแรกเลยสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็คือกระจกออโต้นะครับตัวนี้ ก็คือ1บานประตูนะครับประมาณนี้ แล้วก็อันดับที่2นะครับก็พวก entertain ต่างๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึง นะครับแอร์ตัวนี้ก็จะมี high นะครับ high คือสูงสุดเลยนะครับ high สูงสุดก็ถือว่าตอบโจทย์เลยอะระดับหนึ่งอะโอเคเดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึงนะแล้วก็มีหน้าจอนะครับก็คือเขาจะมีคำเตือนก่อนที่เราจะ ปรับเซตระบบนะครับเราไปดูระบบเกียร์ถอยกัน นะครับตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับไม่มีกล้องมีบลูทูธเห็นไหมครับก็ถือว่าใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยนะครับก็คือฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ได้แบบ option เยอะอะไรขนาดจอ Android นะครับพวงมาลัยคือสิ่งที่แบบที่เคยจับมานะผมรู้สึกว่า Toyota แม่งพวงมาลัยแน่นนะครับวัสดุมันทำมันแน่นมากเห็นปะจับกระชับมือแล้วดูวัสดุแบบ ก็คือพอเหมาะพอเจาะประมาณนี้นะครับไม่ได้บอกว่าดีนะ ลองเพื่อนๆลองประกอบการตัดสินใจได้นะครับอ่ะตัวนี้ถือว่าโอเคตอบโจทย์เลขไมล์เหมือนกันนะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 160,000นะครับอยู่ประมาณ rate นี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเห็นไหมลองซูมเข้ามาใกล้ไปอีก เนี่ยพวกชุดนี้นะครับตัวนี้ก็จะไม่มีรอยแบบขีดข่วนอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีแบบไฟฉุกเฉินผมว่ามันสูงไปนิดนึงในการออกแบบนะครับแต่ไม่มีปัญหาในการใช้งานเห็นไหมโอเคประมาณนั้นมาเรื่องของเกียร์ครับเป็นออโต้แบบ CVT แล้วนะครับหัวเกียร์มันจะดำ เห็นไหม ร่องรอยแทบจะไม่ค่อยมีนะครับหัวเกียร์นะแล้วก็พวก ต่างๆเนี่ยวัสดุต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวท็อปเนี่ยมันอาจจะมีแบบโครเมียมหรือ glossy หรือ piano black อะไรเงี้ยนะครับตัวนี้มันจะออกด้านๆหน่อย นะแล้วผมชอบอย่างหนึ่งนะชอบการแบบ ให้ที่ว่างมามันค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่วางแก้ววางของจุกจิกอะไรเงี้ยนะมันตอบโจทย์นะครับบัตรเบิร์ดอะไรเงี้ยวางโอเคแก้วก็สามารถใส่เยติได้ผมว่านะขนาดประมาณนี้แล้วก็ power outlet ให้มาพอสมควรนะครับคือเสียบฝั่งคนขับเอาไว้ติดตั้งแบบ GPS อะไรเงี้ยเราบอกคนนั่งก็ติดดูนู่นนี่นั่นช่วยดูทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่เคยเจอคนแบบช่วยดูทางจริงๆเลย <laughs> อย่าบูลลี่ผมนะ Eco Mode นะครับก็คือการประหยัดพลังงานนะครับแต่ว่ามันอาจจะได้ส่วนหนึ่งอะเล็กน้อยไม่ได้ถือกับเยอะขนาดนั้นแล้วก็ใครต้องการแบบว่าเล้าๆหน่อยก็ power mode ครับกดเข้าไปได้เลยนะมันจะขึ้นหน้าจอว่าเป็น eco mode แล้วก็ power mode นะครับปรับแอร์นิดนึงมันแรงเกินเรื่องของเบาะบ้างนะครับเบาะก็จะเป็นแบบ bucket seat นะครับโอบรัดนะ โอบรัดเลยดีดีดีผมว่ามันกระชับดีอ่ะผมชอบแนวกระชับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวน้องเปิด cab ด้านหลังให้หน่อยนะครับ cab ก็จะเปิดได้ประมาณนี้ด้านหลังเอาไว้เก็บของครับนี่ ก็พื้นที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้กว้างเหมือน4ประตูนะครับแต่ว่าก็เพียงพอสำหรับการแบบขนของขนสัมภาระอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันนิดนึง นะ อย่าพึ่งนะใจเย็นๆนะใครที่แบบว่าอยากรู้ราคานะครับใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆแป๊บนึงขอให้ดูแบบฝากระโปรงก่อนนะครับเปิดมาดูก่อน เนาะเดี๋ยวค่อยไปฟังราคากันนี่ครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับจะเป็นของเดิมโรงงานเกือบหมด นะเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นฝาเดิมนะครับเลเบลโตโยต้า นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาปุ๊บนี่ ABS นะครับอันนี้ไส้กรองกรองอากาศเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ตอนส่งมอบนะครับ พวกกรองอากาศแล้วก็ไส้กรองแอร์อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็ โอเคอยู่นะครับอยู่ในสภาพที่ดีวัสดุต่างๆอยู่ในสภาพที่ดีนะครับแล้วก็เม็ดพวกเม็ด QC ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเพจเดิมโรงงานนะครับเห็นไหมไม่มีรอยแบบว่างัดออกมาหรือว่าอะไรแม้แต่อย่างใดนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่โครงสร้างสวย นะแต่ว่าในปี 20 เลขไมล์อาจจะมากไปนิดนึงนะครับสำหรับผมนะแต่ว่าให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้นะครับก็คันนี้ราคาอยู่ที่ 399,000 ครับกระบะออโต้นะย้ำกระบะออโต้ 399,000 นะครับผมดูแลเครื่องยนต์แล้วก็ชุดเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรตามใบรายการเลยนะแล้วก็ภายใน 1 เดือนแรกเนี่ยรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ 7 วันแรกรับประกันความพึงพอใจนะครับเราจะมีอยู่ในพวกเอกสารและพวกนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะออกได้นะครับดูคลิปผมแล้วก็ตัดสินใจได้เดี๋ยวผมจะมีไฟแนนซ์เนี่ยตามไปเซ็นถึงที่บ้านเลยนะครับคุณพี่ไม่ต้องมาเสียเวลาเลยแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินมาที่นี่นะครับสำหรับใครสนใจรถมือ2ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ หรือว่าสนใจ REVO 2.4 ตัวนี้ปี 2020 ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับก็อย่าลืมนะทักเข้ามาเยอะๆนะครับเข้ามาปรึกษากันได้เข้ามาคุยเรื่องของปัญหากันได้ในเรื่องของเอกสารในเรื่องของตัวว่าฉันจะไปไหวไม่ไหวอะไรเงี้ยนะครับสามารถเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ